วันนี้ที่คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ดร.พันชัยเกษดา รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เป็นประธานในพิธีมอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูแก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต คบ. 5 ปี ประจำปีการศึกษา 2557 รวมทั้งสิ้น 1,153 คน การมอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูครั้งนี้ ถือว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศที่สภามหาวิทยาลัยได้อนุมัติจบการศึกษาอีกทั้งมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการจัดอบรมให้ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรคบ. 5 ปีได้สอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์จึงได้จัดพิธีมอบเพื่อเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งมหาวิทยาลัยอีกทั้งเป็นการยืนยันความมั่นใจแก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่จะสามารถนำใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนี้ไปสมัครสอบแข่งขันเพื่อเข้าทำงานในอาชีพครูต่อไป
ถ้าในตัวหนูนะคะหนูว่าลำบาก ในเรื่องค่าใช้จ่ายเวลาแล้วก็หลายๆอย่างที่เป็นอุปสรรคในการเรียนนะคะและกว่าจะมีวันนี้ได้ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ
แล้วมองเห็นอนาคตข้างหน้ายังไงบ้างฮะ
มองเห็นแล้วคะในเมื่อเราเป็นครูใช่ไหมคะแล้วเราจบออกไปก็ยังมีความคิดว่าก็อยากมาเป็นครูที่จะมาสอนเด็กให้เด็กมีความรู้เหมือนที่เรามายืนณจุดนี้ค่ะ
ครับผมสำหรับความรู้สึกที่ จบการศึกษานะครับจาก ราชภัฏสุรินทร์นะครับก็รู้สึกภาคภูมิใจในสถาบันนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีปัญหาอะไร ต่างๆเกิดขึ้นมากมายทั้ง เรื่องราวมาบั่นทอนชีวิตนะครับแต่ว่าก็สู้เพื่อวันนี้ครับก็คือเพื่อจบการศึกษาแล้วก็ใจจริงๆคืออยากเป็นครูจริงๆนะครับแล้วสิ่งที่ได้มาวันนี้มันคุ้มค่าจริงๆสำหรับ5ปีที่รอคอย
พูดถึงใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนะครับก็ถือว่าเป็น เป้าหมายสูงสุดของนักศึกษาเรานะครับเพราะว่ากระบวนการผลิตครูนั้นก็มอบให้คณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์เป็นฝ่ายผลิตเราผลิตภายใต้มาตรฐาน ของหลักสูตรมาตรฐานของบัณฑิตและมาตรฐานการผลิต ทั้ง3ส่วนนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่การได้มาซึ่งใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเพราะนั้นศักดิ์และสิทธิ์ของใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนี้จะมีอายุในการทำหน้าที่ของความเป็นครูตลอดระยะเวลา5ปีนะครับเพราะนั้นในระยะเวลา5ปีนี้ คนที่ถือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนี้ก็จะได้ทำหน้าที่ครูอย่างมีเกียรตินะครับ ถือว่า โดยได้การได้มาซึ่งใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูของนักศึกษาที่ได้โดยการพัฒนาตนเองตามเกณฑ์มาตรฐานของผู้สภานี้ก็คือนักศึกษาที่เรียนครู5ปี นะครับส่วนถ้า กลุ่มอื่นที่ไม่ได้เรียนครู5ปีก็ จะไม่ได้รับนะครับจะไม่ได้รับนอกจากไปพัฒนาด้านอื่นๆให้มีเกณฑ์ตามที่ครุสภากำหนดจึงจะได้รับก็ฝากว่าเรามีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูแล้วก็อยากให้เขาได้ทำหน้าที่ของความเป็นครูที่ดีความเป็นครูที่ดีก็คือครูที่มีความรู้สอนดีและมีความเมตตาครับ เพื่อพัฒนาบ้านเมืองให้ มีความเจริญก้าวหน้าในโอกาสต่อไป